เจ๊บุ๋มไฮโซนี่ก็มาช่วยทุกปีนะครับเนี่ยครับ เรื่องของการกุศลนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับพวกเรานี่พร้อมใจกันช่วยนะครับ ขอให้รู้ว่าจัดนะครับนี่นะครับเสียงตอบรับนี่จะกลับมาทันทีนะครับ เกมแข่งขันก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ <coughs> ได้บอลมาครับจังหวะนี้ แล้วก็ซากิลีนครับลูกนี้มีโอกาสแล้วแต่งยิงติดบล็อกแล้วก็ยังไงครับลูกนี้ เจ๊บุ๋มไฮโซต้องเคลียร์ก่อนแล้วก็ตรงนี้เปิดบอลมาครับเดฟตบบอลออกมาให้กับเพื่อนร่วมทีมครับทางกลับขวาครับลูกนี้กระชากบอลมาเอามาลูกนี้เนี่ยออกไปนะครับ จังหวะนี้ครับเจ๊บุ๋มไฮโซพยายามจะพลิกไปครับโอ้โหมา ซุปเปอร์รีทำฟาวครับจังหวะนี้นี่ ซากิลีนของบอลอยู่ทางผู้เล่นหมายเลข19เบิ้ลคืนกลับมาแล้วก็บุกต่อมาที่ด้านหน้าทันทีครับจังหวะนี้มีโอกาสเข้าทำเฮ้ยเหยียบบอลล้มแล้วก็ยังไงครับ เอามาโดนแย่งไปนะลูกนี้หลุดไปแล้วครับเจ๊บุ๋มต้องลูกนี้โอ้โห เอาแล้วครับ โอ้โหรับอยู่ดีๆครับนี่นะครับแล้วก็สวนตูมเดียวครับโอ้โหเข้าไปเลยครับ นี่ครับเป็นฟุตบอลให้บอลไม่ดีครับโอ้โหโดนลงโทษหรือเปล่าครับจังหวะนี้แล้วก็โอ้โหลูกนี้นี่ หลุดกรอบออกไปนะเอกรินครับจ่ายมาให้กับผู้ร่วมทีมครับจังหวะนี้ยัดเข้าไปครับแต่ว่าชาร์จไม่โดนครับจังหวะนี้นี่ เป็นไวทันทีครับซากิดีนโอ้โห เนี่ยวันสุดท้ายนี่ไปยิงออกไปนะครับยังเป็นบอลของซากิดีนอยู่นะครับตอนนี้ มาเพื่อนอยู่ครับซากิดีนจ่ายมาที่ปากประตูแล้วก็จังหวะนี้มีโอกาสเข้าทำครับแต่ว่ายังติดบล็อกโอ้โห เอาแล้วครับ เสมอกันแล้วนะครับ1-1นะครับ จ่ายบอลมาครับลูกนี้เจ๊บุ๋มไฮโซ สูสีนะครับคู่นี้นี่นะครับ หลังจากซากิดีนเสียประตูนี่นะครับซากิดีนก็บีบไวครับทำให้เจ๊บุ๋มนี่ เพียงช้ำไปเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังไงครับย้อนหลังคืนกลับมาครับซากิดีนกระชากหนีมาได้ครับ ยังต่อไปต่อได้ครับแล้วก็ยังไปต่อโดนขวางไว้ครับจังหวะนี้นี่บอลหลุดกรอบออกไปนะครับ ทีมของซากิดีนครับได้บอลอยู่ครับ13เอาบอลลงอย่างนิ่งครับลูกนี้ได้บอลอยู่ปาดมาเดียวต่อเดียว แล้วโอ้โหไม่ได้ครับลูกนี้นี่แม่ เดี๋ยวต่อบอลอยู่นะ ยาเดี๋ยวต่อบอลอยู่ เอาแล้วลูกนี้ เจ๊บุ๋มไฮโซครับสวนกลับมาบ้างครับลูกนี้แล้วก็ซากิดินดักได้ตรงเดียวขึ้นมาก่อนครับลูกนี้ยังไม่ออกแล้วก็มีตัวรองแล้วครับซากิดินลูกนี้ปั๊มบอลแย่งกันแล้วก็เฮ้ยลูกนี้ ฉลับแล้ว เอาครับเก็บบอลได้ลูกนี้ไหลต่อมาซากิดินยัดเข้าไปไม่ได้อีกโอ้โห เป็นบอลของทางด้าน ซากีรีนครับลูกนี้กระโดดหนีมาครับ แล้วก็เพื่อนรอปากประตูแล้วครับจังหวะนี้สับขาหลอก แต่ว่าจังหวะสุดท้ายนี้นี่ผู้ตัดสินก็บอกว่าฟาวล์ครับลูกนี้เนี่ย ซากีรีนโอ้โหแม่สกิดบอลลูกนี้นี่จะเปลี่ยนทางนะครับ ยังเป็น corner kick ครับของซากีรีนนะครับ หลังกันมาครับลูกนี้ครองบอลอยู่นะครับ เจ๊บุ๋ม29ได้บอล28ครับลูกนี้แล้วก็ถกไปได้ครับโอ้โห12มาอย่างปี๊ดแล้วก็โอ้โห เอาแล้วครับ2-0นะครับเอาไปนะ2-1นะครับ เอาใหม่ครับเสียแล้วเสียไปนะครับ เวลายังมีอีกเยอะนะครับ2-0นะครับเอาไปนะ2-1นะครับ เอาใหม่ครับเสียแล้วเสียไปนะครับ เวลายังมีอีกเยอะนะครับ แดนกลางของซากีรีนครับตบบอลออกมาที่แดนหน้าทันทีครับลูกนี้แล้วมีตัวรองมาจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้ครับ ยิงข้ามรอครับแล้วก็ยิงไปติดบล็อกครับลูกนี้ เปิดไปครั้งนี้หน้าปากประตูครับยัดเข้าไปโอ้โหแต่ว่าเพื่อนเติมไม่ทันครับจังหวะนี้นี่ จังหวะนี้เอาครับที่ผมดักได้นะครับลูกนี้ แล้วก็ลองส่งใจครับลูกนี้ เอาละบอลตัดภาพกลับมาในสนามครับจังหวะนี้ แล้วก็ดักได้ลูกนี้สกีปาดมาอยู่ต่อเดียวครับลูกนี้มีโอกาสโอ้โห เอาแล้วครับขึ้นนำห่างไปนะครับเป็น3-1นะครับ สำหรับซากีรีนนะครับ ปีนี้คุณกอเดสบอกเอาจริงนะครับไม่เล่นนะครับ ปีนี้คุณกอเดสบอกเอาจริงนะครับไม่เล่นนะครับ ไปบอลมาครับจังหวะนี้ สกอร์บอร์ดครับเปลี่ยนยัง 15 ต้องคืนกลับมาให้กับผู้ร่วมทีมครับยังครองบอลอยู่สำหรับทางด้านของเจ๊ผมไปโจนจ่ายมาที่แดนกลางพยายามจะพลิกไม่ผ่านผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นต่อแล้วก็จังหวะนี้ไหลมาประตูที่4หรือเปล่าติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งโอ้โหลูกนี้นี่ครับที่แดนกลางจังหวะนี้ ลองส่องดูติดบล็อกผู้รักษาประตูครับเด้งออกมา อย่าง แล้วก็มาลูกนี้นี่โอ้โหยิงเหินออกไปนะครับ ไปบอลมาครับจังหวะนี้ ซากิรีลองส่องไกลโอ้โหแล้วบอลไม่เสียบเสานะลูกนี้นี่ ไปบอลมาครับ พยายามเน้นความแน่นอนแล้วแม่ยิงไปติดบล็อกผู้รักษาประตูครับลูกนี้นี่ เกี่ยวบอลแล้วก็ ยังไงครับลูกนี้ โอ้ไม่ได้ครับ เอาวนกันมาใหม่แล้วก็ยังได้อยู่ครับซากิเรียน ซากิเรียนได้ไม่ได้ แล้ว โอ้โห อาจารย์หนีไปครับตรงนี้ยิงมาอ้าวโอ้โหแล้วก็อีกครั้งหนึ่งติดบล็อกผู้รักษาประตูอีกแล้วครับโอ้โห 17ครับได้บอลอยู่ ทางหนีมาได้ครับลูกนี้ ซากีรีน โอ้โห แล้วก็ยังไงครับเป็นประตูครับลูกนี้นี่ ขึ้นนำห่างไปอีกครับ เป็น 4-1นะครับ เอาใหม่ครับสำหรับเจ๊บุ๋มนะครับ ท้อไม่ได้นะครับ แล้วก็ ลูกนี้มาอีกแล้วครับโอ้โห ซากีรีนนี่ไม่เพลาการบุกเลยนะครับ ถึงแม้จะนำห่างอยู่นะตอนนี้เนี่ย บอลออกไปแล้วนะครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะของคู่นี้นะครับ เป็นคู่ที่3ของรายการนี้นะครับ ซากีรีนก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทั้งสองทีมด้วยนะครับ